สวัสดีค่ะ เอ้ยได้สูตรเด็ดมานะคะ คือเอ้ยไปอ่านมาแล้วก็เขาบอกว่าแค่ดื่มเครื่องดื่มนี้นะคะ ทุกวันนะคะ น้ำหนักลดไปถึง สิบสอง กิโลกรัมเลย ซึ่งมันแบบว่าดีมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันง่ายมากๆเลยนะคะ มันคืออะไร ดื่มยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ สูตรนั้นนั่นก็คือกาแฟมะนาวนั่นเองนะคะกาแฟนะคะ นี่เลยนะคะ กาแฟเนี่ยมีส่วนในการช่วยลดความอ้วนจากงานวิจัยนะคะ จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมเลยนะคะ ในประเทศอังกฤษบอกว่าดื่มกาแฟเนี่ยสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะว่ากาแฟจะไปกระตุ้นไขมันสีน้ำตาลนะคะ ช่วย burn แคลอรี่ได้ โอ้ยนะคะ นี่นะคะ มันจะช่วยลดไขมันได้ดีมากๆเลยนะคะ เอ้ยใช้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนใครที่แบบว่ากินขมอ่ะ เออชอบความขมก็สองช้อนชาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไป หนึ่งช้อนชานะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือต่อไปนะคะ ที่ใส่ก็คือมะนาวหรือเลมอนนั่นเองนะคะ มะนาวเนี่ยมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้ยังไงนะคะ คือมะนาวเนี่ยมีงานวิจัยนะคะ ออกมาว่าจะสามารถช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหารให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกทางยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายนะคะ มันจึงทำให้การลดความอ้วนเนี่ย เอ่อ เป็นไปได้อีกด้วยนะคะ เราก็จะสา เราก็จะใส่น้ำ น้ำมะนาวนะคะ ไปประมาณครึ่งลูกนะคะ หรือใครชอบทานเปรี้ยวก็สามารถใส่หนึ่งลูกไปได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ เครื่องดื่มนะคะ ลดความอ้วนของเรานะคะ แค่ดื่มทุกวันนะคะ ก็จะสามารถทำให้น้ำหนักคุณหายไปถึง สิบสอง กิโลในหนึ่งเดือน โอ้โหนะคะ สุดยอดมากนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคนนะคะ สูตรนี้เขาบอกว่าจะสามารถนะคะ ช่วยเร่งการเผาผลาญของเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ อือหือ มันทำให้การดื่มกาแฟดำทานง่ายมากขึ้นนะคะ คือหลายคนอ่ะกินกาแฟดำไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็แอบไปเติมน้ำตาล แอบไปเติมนมอย่างเงี้ย พวกนี้ถ้าเราเติมนมเติมน้ำตาลมันจะทำให้อ้วนใช่ไหม เราก็เลยมาเติมมะนาวที่ช่วยเร่งการย่อยให้ได้ประสิทธิภาพใช่ไหม มันก็ยิ่งทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยมันดีขึ้น และเราก็กินกาแฟดำได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมีความหวานใดๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ทานง่ายขึ้นนะคะ ก็คือใส่น้ำแข็งอย่างนี้นะคะ แล้วก็จิบทานไปเรื่อยๆนะคะ มันจะช่วยให้คุณแบบอยากอาหารเนี่ยน้อยลง ลองไปทำดูกันนะคะ วิธีที่ทานให้ผอมนะคะ อันนี้คือมีเทคนิคนิดนึงนะคะ เขาแนะนำให้ทานช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายนะคะ ห้ามทานหลังบ่ายสามนะคะ ไม่งั้นกลางคืนอาจจะนอนไม่หลับนะคะ หงุดหงิดได้นะคะ วิธีการทานของมันก็คือทานจิบไปเรื่อยๆทั้งวันนะคะ จิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องทานทีเดียวหมดนะคะ พอจิบไปเรื่อยๆมันจะช่วยลดความอยากอาหารระหว่างมื้อได้เป็นอย่างดีทำให้เราทานน้อยลง นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราน้ำหนักลดได้เร็วมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ มันจะช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานได้ถึงได้มากขึ้นจากการออกกำลังกายด้วยนะคะ เจ้าตัวกาแฟดำเนี่ยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและก็คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ความสวยความงามนะคะ จากช่องยายเอ้ยมาบอกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห จิบไปเรื่อยๆ แล้วจะผอมลงนะคะ